สงกรานต์ปีใหม่ขอให้ป้าบูลสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขมาก ปีใหม่ไทยสงกรานต์ขอให้แม่มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ก็ลูก
ไม่เจ็บไม่ป่วย
ไม่ลูกเหมือนกันทำอะไรรับรื่น
อยู่เย็นๆครับ
ใจสมปรารถนาทุกๆประการนะ
เอาต่อไปค่ะ อายุเย็นเป็นสุขอายุเป็นลำโพงลำไดลูกหลานไปนานๆรักษาสุขภาพไปแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าขายนะจ๊ะ
ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเช่นกันทำอะไรรับรื่น ยืนมากันนะ
ไม่พอรถแล้วก็คนที่อาวุโสต้องหนังต่อไปอีแล้วเลย
ขอให้เราบุญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับร้านไปนานๆนะ
บ้านถ้ารถนี้แล้วก็ต้องไปกับโคนั่ง
จ้า
คนต่อไปก็รถออก
ชีวิตลูกใหญ่เจ็บใหญ่กายนะจ้า
จ้า เมื่อกี้ไม่มีใครถามแบงค์ใช่ไหมสงกรานต์นี้ถามแบงค์อ่ะนี่เลยไม่มีใครเปิดจะเปิดเองนะลมเย็นหอมสดชื่นอ่ะแม่มั้ง
ให้ร่ำรวยให้รวยรวย อืม เอา
แม่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บ ไม่ขายแล้วก็อยู่กับลูกกับนั้นไปนานๆเหมือนกันนะ ถามแบงค์ด้วยถามแบงค์
ต้องจิตใจต้องปรารถนาได้เงินได้ทอง
จ้า จ้า
ได้ทำอะไรรับรื่น
ทาแป้งทาแป้งต้องการปะแป้งสงกรานต์หน่อยค่ะ
มาไหน
ก็รู้แล้วไง
อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะ ตั้งไปโลกไปต่อแถวทางโน้นไปเร็ว มาเร็ว
เอานี้เอานี้
คอยวันสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะ อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะ
อ้อยหนามอม ได้ต้องปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนนะ
ทำแรงหน่อย
ไปกายเจ็บจะได้ไม่ได้
แม่แม่ อวยพรให้สุขภาพแข็งแรงด้วยแหละบ้าน
เก่งนะเรียนเก่งๆนะลูกจำง่ายๆทองแหวนได้
เรื่องเขาแบบจังหวะเข้ากัน ดีๆ จะได้สมปรารถนา
เอาโอ้ยให้แม่บุญสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
เอาละเป็นกันทุกคนเลยนะ
จ้า ต้องเรียนดู ตาพามัง หอมหอมหอม
ให้แม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยให้มีตังค์ให้ลูกให้หลานได้ขายมั้งเยอะ
ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีไม่เจ็บไม่จน ไปขายเจ็บหายไป ร่างกายรู้ได้
สตรอเบอรี่อ่ะ
หอมมาก
แล้วอย่าโมเยอะ